มโอละเวงแล้วหนูเป็นใคร
มโอละเวงเฟยเล่นเป็นน้องแคทอ่อนแอค่ะ
น้องแคทอ่อนแอ
อ๋อทำไมน้องแคท on air ต้องทำยังไงอะคะ
ทำไงลูก
ต้องแบบ ตอนที่เห็นผ่านไปแล้วคือคือ
ยังไงคะลูก
น้องมิ้นนะคะ คนนั้นเขาใส่ตุ๊กแกแล้วก็
อ๋อเป็นอะไรเป็นเด็กขี้กลัวขี้ร้องไห้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก
เป็นเด็กขี้กลัวแล้วก็ เวลาน้องเมย์เอาตุ๊กแกขึ้นมาหนูหนูก็พูดว่าอ้าตุ๊กแกน้องแคทกลัวตุ๊กแก
เข้าใจคือแบบมันเหมือนกับขี้กลัวขี้ตกใจขี้โดนเพื่อนที่แบบว่าร้ายๆแกล้ง
อ๋ออ่อนแอแล้ว
อ่อนแอจริงๆ
เหมือนตัวจริงไหมคะ
เหมือนไหมคะไม่น่าจะเหมือนมั้งเนี่ย
ไม่น่าเหมือน
คิดก่อนนะคิดก่อนแล้วถ้าตัวจริงเจอตุ๊กแกจะเป็นยังไงคะ
ตุ๊กแกเดี๋ยว
จับกิน <laughs> พี่บอกจับกิน
เฟียจะ ใส่ในกระทะ
ใส่อะไรลูก
แล้วก็ไปตัดตัดตัดผัดผัดผัด
โอเคอันนี้เป็นอีกหนึ่งโฆษณา
อันนี้อันนี้น่าจะแค้นละน่าจะแค้นส่วนตัวละ
อ๋ออ่ะอันนี้ให้เราให้เห็นภาพบรรยากาศง่ายๆเห็นความสดใสของน้องเฟรย่านะแต่จริงๆแล้วเรื่องของความสามารถนี่อย่างที่บอกไปน้องเฟรย่าความสามารถไม่น้อยนะคะแล้วก็เรื่องของการ
ค่ะ
acting
ค่ะ
ไม่ได้เรียนแต่ฝึก train เรื่อยๆเอาทำไมไม่ให้เรียนนะคุณแม่
ไม่ได้เรียนไม่ให้เรียนไม่ให้เรียนค่ะ
training เยอะๆค่ะ
โมเดลลิ่งขอไว้
หืม
โมเดลลิ่งบอกว่าคุณแม่ขอร้องนะขอร้องขอร้องตลอดบ่อยมากอย่าพาเฟย่าไปเรียน
ค่ะ
acting แค่นี้ก็ล้นจะแย่แล้วเขาพูดแบบนี้
คือว่าตารางน้องเต็มแต่แล้ว
ไปเรียนไม่ได้แล้วค่ะ
ล้นล้นจะแย่นี่คือความสามารถของเขาแล้วเขาก็แบบ
น้องเขามีความสามารถอยู่แล้วด้วย อ๋อ
outstanding อยู่แล้วมันเยอะไงคือเจ๊ว่าใครที่แบบไม่ชอบทางด้านนี้ใครที่แบบอยากจะให้ลูกหลานไปทางด้านวิชาการอาจจะรู้สึกแบบเด็กคนนี้เยอะไปหรืออะไรเงี้ย
อืม
สำหรับวงการเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่ากำลังพอดีถ้าสังเกตดูเวลาเฟย่าเล่นละครเขาจะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเวลาเล่นเวลาโฆษณาเขาจะธรรมชาติ
อืม
ถ้าเฟย่าไปเรียน acting เนี่ยทุกอย่างมันจะเป็น
คือตาม step ที่เขาเรียนมา
ใส่ใช่แล้วมันจะมันจะต้องมีมุมมันจะต้องวิธีการพูดมันจะไม่เหมือนปกติและ
คือสิ่งที่เป็นน้องดีอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องไปเติมแต่งอะไรเพราะเขาจะเป็นธรรมชาติของเขา
มันก็แค่นี้ก็จะล้นจริงๆแหละคุณแอนแบบเยอะมาก
จริงๆมันผ่านมันพูดจริงๆมันเรื่องของประสบการณ์นะเพราะเหมือนกับว่าเป็นเราเราไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกประสบการณ์อาจจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่เขาก็เก่งขึ้นทุกวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเรียนอีกเนี่ยเจ๊ว่ามันจะกลายเป็นแบบมันจะเยอะมันจะเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาละเขาจะใส่บทบาทของเขาทุกอย่างละ
แต่ที่สำคัญคือเขา enjoy คือสนุกที่จะทำ
มากค่ะมาก
เวลาไปกองถ่ายนี่เขาเคอะเขินไหมคะเจอกองใหม่
ไม่มีค่ะไม่มีเมื่อวานเอาเอาง่ายๆเมื่อวานนี้ไปกองกองใหม่
เมื่อวาน ฟาละครเรื่องฟาร์มเอ่ยฟาร์มรัก
ฟาร์มเอ่ยฟาร์มรัก
ๆอ่า
ไปที่ฟาร์มหมื่นไร่ค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
แล้วยังไงคะแล้วไปเจอผู้จัดผู้จัดคือ
รีบมัน ผู้จัด
คือพี่อะไรที่หนูไปนั่งติดกับเขาตลอดเวลาพี่อะไรอ่ะพี่อะไรอ่ะที่หนูไปนั่งตักเขาจุ๊บเขาอะใครอะพี่อะไรอะ
แต่เมื่อวานหนูเจอ
พี่แดนอะ
เอ้ใช่ค่ะเมื่อวานหนูเจอพี่แดน
พี่แดนเอ่อแดนวรเวชเป็นคนเป็นผู้จัดหนังเรื่องทีก็ไปนั่งอยู่กับเขา
อืม ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ฝากเนื้อฝากตัวจุ๊บเจ๊
จุ๊บจ้า
จึ๊บจึ๊บ
บอะไร
โอ้เขาทำงานเก่งคือรู้งานนะคะขอ
เข้าผู้ใหญ่เอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าผู้ใหญ่ตลอดเวลาเฟย่าไม่เคยกลัวที่จะเข้าผู้ใหญ่อยู่โรงเรียนที่โรงเรียนคุณครูชมประจำค่ะบอกว่าเฟร
พูดตรงๆนะ เออ อืม
แล้วก็เรียก
ย่าไม่เคยทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเป็นดาราหรือเป็นอะไร
แล้วก็เรียกหนูว่า
ทำตัวแบบ low profile เหมือนเด็กๆทั่วไป
คือเขาใส่ด้วยตัวเขาเอูง
คุณคร
ใช่
คุณครูก็เรียกหนูว่ายายคุโรบุตะ
ยายคุโรบุตะ
<laughs> เห็นไหมคะว่าเด็กๆนี่เขามีความใสของตัวเองมีความสดใส่แต่ที่สำคัญคือลูกๆทุกคนเด็กๆทุกคนนะคะเขามีความสามารถพิเศษเป็นส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเห็นหรือเปล่าเห็นแล้วเรากระตุ้นเราผลักดันเราให้โอกาสเขาได้ทำหรือไม่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะดังนั้นเชื่อมั่นค่ะว่าลูกของผู้ชมทุกคนนะคะสามารถเป็นดาวเด่นดาวดังได้แต่คุณผู้ชมต้องสังเกตแหละว่าเขาชอบด้านไหนอาจจะเป็นเรื่องของการบันเทิงอาจจะเป็นเรื่องของกีฬาหรือแม้กระทั่งเรื่องของวิชาการสังเกตให้ดีแล้วส่งเสริมผลักดันให้ถูกทางด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนจบเบรกกันไปขออนุญาตพูดถึงกิจกรรมดีๆค่ะเพราะคุณผู้ชมสามารถดื่มโอวัลตินสมาร์ทได้ฟรีๆหนึ่งปีด้วยกันโอ้โหสามร้อยหกสิบห้าวันทีเดียวนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะกิจกรรมร่วมสนุกนะคะโอวัลตินสมาร์ทฟรีหนึ่งปีนะคะกติกาไม่ยากเพียงแค่ส่ง
มีฉายา ใช
เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่าโอวัลตินสมาร์ทพร้อมชื่อที่อยู่ที่ถูกต้องนะคะมาที่หมายเลข สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง ค่ะผู้โชคดีสองท่านที่ทีมงานของเราไปเคาะประตูถึงบ้านแล้วพบว่ามีโอวัลตินสมาร์ทอยู่ในบ้านรับไปเลยทันทีค่ะโอวัลตินสมาร์ทฟรีหนึ่งปีนะคะนอกจากนี้ทางรายการยังใจดีค่ะแจกกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักนะคะให้กับทุกหมายเลขที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนอย่าลืมรีบส่งกันเข้ามาและลุ้นค่ะว่าจะได้เป็นผู้ที่โชคดีดื่มโอวัลตินสมาร์ทฟรีหนึ่งปีหรือเปล่าตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
มาพี่ช่วย
เติมพลังสมองกันหน่อย
โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
รายการ Talk About Kids จากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาให้ดื่มฟรี หนึ่ง ปี เพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่าโอวัลตินสมาร์ทพร้อมชื่อที่อยู่มาที่หมายเลข สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง ผู้โชคดีสองท่านที่ทีมงานไปเคาะประตูถึงบ้าน แล้วพบโอวัลตินสมาร์ทในบ้าน รับไปดื่มทันทีโอวัลตินสมาร์ทฟรี หนึ่ง ปี หมายเลขที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา ยังได้รับเป้สีสันสดใสจากโอวัลตินสมาร์ทไปอีกด้วย ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน รีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
สดใสแข็งแรง
ก่อนอาบน้ำให้ลูกทุกครั้งต้องมั่นใจว่าน้ำมีความอุ่นพอเหมาะ
ครับ
ปิดหูลูกทุกครั้งเพราะถ้าน้ำเข้าหูจะเป็นอันตราย
ครับ
สบู่เหลวที่ใช้ก็ต้องอ่อนโยนเป็นพิเศษเหมือนดีนี่เพียว Head and Body เพราะมีน้ำแร่
ขอหอมทีได้ไหมครับ
จริงจังหน่อยสิพ่ออาบน้ำลูกก่อน
ดีนี่มีส่วนผสมของน้ำแร่ธรรมชาติ ผ่านการทดสอบการระคายเคือง ผู้เชี่ยวชาญและพ่อแม่จึงไว้วางใจ ดีนี่อารมณ์ดีดี
คุณฮีโร่ช่วยด้วย
Wonder Toys พลังความคิดพลังสร้างสรรค์
นี่คือการศัลยกรรมม้าเล็กๆ น้อยๆ ม้าหัวใหม่ทรงจรวด เขียนไวขึ้นคล่องขึ้น ปากกาตราม้า
มาพี่ช่วย
เติมพลังสมองกันหน่อย
โอวันตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
รายการ Talk About Kids จากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาให้ดื่มฟรี หนึ่ง ปี เพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่าโอวัลตินสมาร์ทพร้อมชื่อที่อยู่มาที่หมายเลข สี่หนึ่งสองสามสามศูนย์สอง ผู้โชคดีสองท่านที่ทีมงานไปเคาะประตูถึงบ้าน แล้วพบโอวัลตินสมาร์ทในบ้าน รับไปดื่มทันทีโอวัลตินสมาร์ทฟรี หนึ่ง ปี หมายเลขที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา ยังได้รับเป้สีสันสดใสจากโอวัลตินสมาร์ทไปอีกด้วย ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเก้าเมษายนรีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
โอวันตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
เอาละค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะวันนี้สาวน้อยของเราค่ะน้องเฟรย่านะคะสาวน้อยมากความสามารถค่ะแหมเมื่อกี้คุยแล้วนะคะผลงานด้านโฆษณานี่ ยี่สิบเอ็ด โฆษณาด้วยกันนะคะรวมถึงเรื่องของละครนะคะการแสดงคุณแม่บอก ห้า เรื่องโหเป็นรุ่นพี่ดีๆนี่เอง แต่ที่สำคัญค่ะน้องเฟรย่าสนุกกับการทำงานทุกอย่างเลย ไม่จำเป็นต้องไปเรียนการแสดงทั้งหลายนะคะทุกอย่างมาจากธรรมชาติมาจากจิตใจข้างในเขาอยากทำแต่สำคัญกว่านั้นคือคุณแม่เป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังพร้อมกับคุณยาย ช่วยดูแลกันทั้งครอบครัวแบบนี้แน่นอน น้องทำงานสนุกและก็มีความสุขความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีตามไปด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาเจาะลึกรายละเอียดกันต่อ ย้ำคำถามอีกหนึ่งครั้งแอนถามว่าคุณผู้ชมมีวิธีที่จะสอนให้ลูกกล้าแสดงออกได้อย่างไรนะคะ แชร์กัน สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งสองสามสามศูนย์สอง หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ ศูนย์สองแปดสามหนึ่งแปดสี่เก้าสาม วันนี้ผู้โชคดี สอง ท่านด้วยกันนะคะ จะได้รับไปเลยค่ะ เสื้อแจ็คเก็ตสวยๆนะคะจากทางด้านของโอวัลตินสมาร์ทนะคะท่านละ หนึ่ง ตัวด้วยกันวันนี้แจกกันสองรางวัล คุณผู้ชมมีวิธีสอนให้ลูกกล้าแสดงออกได้อย่างไรนะคะ กลับมาคุยกันต่อค่ะ นอกเหนือจากผลงานด้านโฆษณา
ค่ะ
ละคร เวทีประกวดก็ไม่น้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ สามสี่อัน <laughs>
อ่าประกวดอะไรมาบ้างจำได้ไหมคะเฟรย่า
จำได้ไหมคะลูกมีอะไรบ้าง ตั้งแต่อันแรกเลย อันแรก
ป้าป้าคิด ค่ะ
Papa Kids Mini Model แล้วอะไรอีกคะ
ค่ะ
เออ Santa Kids และ
No Paradise
อือฮึ
ยุวทูต Paradise แล้วอะไรอีกคะลูก
ค่ะ
Friday
Friday Idol The Trainer
แล้วก็ The Trainer
โอ้โห นี่คือการประกวดคือคุณแม่พาไปหรือว่า
พาไปค่ะ
คือเราเห็นเขาประกาศ
เราเห็นเขาเต้นเก่งไงเราก็เลยแบบ มันน่าจะเป็นอะไรที่มันเป็น talent ที่จะเอาไปโชว์ได้
โชว์ได้
เราก็เลยเออลองดู
คือเต้นเก่งนี่คือเราสอนส่งเขาไปเรียนเต้น
ส่งไปเรียนเต้นตั้งแต่สามขวบกว่า
คือเขาก็ชอบแล้วเรียนนานแค่ไหนคะเรียนเต้น
ก็ตั้งแต่สามขวบกว่าค่ะ ก็เต้นมาตลอด
อ๋อเหรอ
จนทุกวันนี้ก็ยังต้องเต้น และแถมจะต้องสอบด้วย เพราะว่า
หืม
คือวางวางรากฐานไว้ให้เขา ให้เขาเรียนไปเรื่อยๆ แล้วก็สอบไปด้วย เก็บไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาโตขึ้นมาก็เปิดโรงเรียนได้
อ่านะโอ้โหแสดงว่าคุณแม่ต้องมีวิสัยทัศน์กว้างเหมือนกันคือหลายๆอย่างเราคิดว่าเป็นกิจกรรมงานอดิเรกให้ลูกเรียนแล้วจบเต้นแล้วจบให้สนุกพอแต่นี่คุณแม่คือคิดยาว
ก็มีวุฒิไง ใช่ ต้องคิด ค่ะ ใช่ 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 ใช่ค่ะ
คือเรียนให้เป็น step คือเราก็ดูด้วยว่าเขาชอบ
ใช่ ใช่
แล้วพอเป็น step ปุ๊บอนาคตคือมันจะมีใบ certificate มาให้ใช่ไหมเก็บไปเรื่อยๆ
มันจะมีใบใช่ค่ะอย่างน้อยเรามีเราผ่านสถานที่ที่มันน่าเชื่อถือแล้วเราเราก็มีวุฒิค้ำด้วย
อ๋อมองเป็นวิชาชีพเข้าไปเลยเลยทีเดียวแบบนี้
ใช่ค่ะใช่
สนุกไหมคะกับการเต้น
สนุกมากค่ะ
สนุกไหมคะ
ชอบเพลงแบบไหนคะ
ชอบเพลงอะไรลูก
Cover ค่ะ
ชอบเพลง cover ชอบเพลงเกาหลีค่ะ
อ๋อนะแต่ว่านอกเหนือจากความสามารถในการเต้นเดี๋ยวพี่แอนให้โยนนะ
ค่ะ
น้องยังมีความสามารถอีกอย่างเนี่ยสามารถแต่งหน้าได้ด้วยสอนแต่งหน้านะรู้สึกสอนเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles>
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามี วี ที อาร์ ให้โชว์ชมกันแล้วกันว่าน้องสอนแต่งหน้าเก่งแค่ไหนอ่ะชม วี ทีอาร์
ได้
กันเลยค่ะ
ค่ะ
Hi, today I'll make some makeups, okay? I will show you how to do some makeups. Okay, first put on powder on your face. Brush on your face. Second, put on brush on your face. <coughs> Sorry, excuse me. Pink brush on, not too much. <laughs> Third, sorry, eyeshadows on your eyes here. Okay, first, white, white eyeshadows on your eyes because clean your eyes. Okay, second, pink over here on your eyes because I love pink. The last one, use some dark colors. Okay, fourth one, eyebrows.
Lipstick. Cause I like pink glittery lipsticks. For number one, I like glittery lipstick because pink's my favorite color with glitter sparkly too. Now I look beautiful. Bye bye.
บายบาย <laughs> โอ้ยเก่งจังเลย คุณแม่สอนแต่งป่ะคะ
ไม่ค่ะก็คือวางวางทุกอย่างวางไว้ให้เขาแล้วก็บอกว่าเฟย่ายูก็สอนไปแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเอาตามใจเลยตามสบาย
อือหือ เขาแล้วเขารู้ step นะ
แล้วเขาก็รู้เขาก็รู้เลยเขาก็บอกว่าเออเขาต้องใช้อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อมีมีทาสีคำดำๆด้วย
อืมเขาก็คงม่วงๆเข้าไป ใช่มีบอกว่ามีทาไว้ให้ clear your eyes ก็ไม่รู้
อ่า
คือ
ว่าไปเอามาจากไหน
ให้มันสะอาดจนเราใส่
ใช่ แล้วค่อยลง color ใช่
พื้นให้ได้ค่ะ
นี่นี่เขารู้
ไหมคะ
ลงคา
step
อืม
ให้ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเราเราเราต้องทาอะไรก่อนคะบนใบหน้าเราถ้าจะเริ่มแต่งหน้า
เออทาอะไรก่อนลูก
ถ้าเราต้องใส่รองพื้นก่อนค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตาม
รองพื้นแบบแป้งๆค่ะ
ค่ะอ๋อแล้วแล้วจากนั้นล่ะคะ
เสร็จแล้วก็ปัดแก้มค่ะ
อ๋อแล้วก็ปัดแก้ม
อ่ะแล้วไม่ทาแป้งเหรอคะลูก
สามคืออายแชโดว์ค่ะ
อายแชโด
อืม
ตรงตานี้ค่ะ
ว์ ชอบสีอะไรคะ
ค่ะ
มีสีอะไรก็ได้ค่ะ แต่ของ
หนูว่าชอบอะไรหนูว่าชอบอะไร
หนู ชอบอายไลเนอร์
จะอายไลเนอร์สีอะไร
สีชมพูกับสีดำค่ะ
อายไลเนอร์นี่นะสีชมพูว้ายจิกรีด
เอ้ยไอไอ อายแชโดว์สีชมพูกับสีดำค่ะ
โอ
ทำให้ตาโตคือบอกเขาว่าถ้าเกิดเฟย่าทาสีดำๆนะหนูจะตาโตเพราะหนูตาเล็ก
้ ค่ะ
แต่อันนั้นของหนูหนูใช้ของโจโจ้ค่ะ
น้องโจโจบอกหมดเลยนะ
โจโจ้เป็นใครคะ
โจโจเป็นใครก็ไม่
<laughs>